โอเคครับมาก็เช่นเคยอยู่กับ Nakroth โซโล่ rank กับการแก้ดาวขึ้น Supreme อีกแล้วโอ้น่าเบื่อชิบหายนะครับ ไปเล่นวูคองแพ้เละเลยโอ้ยจากห้าสิบเจ็ดเหลือ อันนี้ตอนนี้แก้มาจะขึ้นสู่แล้วครับไม่ก็ น่าจะตาเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะเออ ก็มาดูกันว่าเอาลูกรักมาแก้ดาวเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่านะ ไป ดูกันก่อนดูกันก่อนดูกันยาวๆนะเกมนี้ ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยลิกเตอร์แคมป์เนี่ยมีคิกซี่ด้วย อุ้ยงัดอ่ะแล้วยกแล้วยกต่อไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย combo เหี้ยเลยเนี่ยคืออุ้ยหรือคำหยาบไปด้วยคือ combo อะไรวะเนี่ยลิกเตอร์ยกคิกซี่ยกแล้วผมยกต่อไงไม่ต้องเล่นเลย วางไปเลยโทรศัพท์อ่ะโอ้โหแล้วเดินยาวด้วยลิกเตอร์อะไรเนี่ยใจเย็นดี วัยรุ่นไทยใจเย็นดี อือเราจะจบเราจบแล้วนะเราป่าจบแล้วนะ จำได้นะมูลาดเนี่ย เขากลับเงาอ่ะ เอาหมดครับเอาหมดครับเอาหมดครับเล็กน้อยเอาหมด เปิดนะเปิดเปิดอันนี้เปิดเปิดหมดแล้วนะ คือเอาจริงนะ entertain เยอะไม่ได้นะเอาจริงแล้วนะต้องแก้แล้วต้องแก้ดาวแล้วไม่ได้แล้ว ต้องแบบเอาจริงหน่อยวะ อืม มังกรเกิด มังกรเกิดก็ให้ไวเลยครับ อุ้ยอุ้ยโดนดัก ลากมานะ ตีเลยเปิดเลยมูลาดมูลาดมั่วนะแต่เราเราโฟกัสมังกรก่อนนะ object ก่อน object ก่อน object มีคนได้อะรู้จักเปล่า อุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เอาเอางัดสองแล้วเอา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 งัดสอง อืม ไป refarm เลย อะไรเนี่ยลิเตอร์คิกซี่นี่มัน combo นี่หว่าโอ้โห มาสามนาที คุ้มสอง buff เลยเนี่ยโอ้เพื่อนไม่มาป่ะ เขาเหมือนเทมาฝั่งนี้นะ อุ้ยงัดแล้ว เล่นแล้วก็ตามอุ้ยไม่ทัน โดนดูดดิ ไม่ได้โดนดูดสอง buff เลยสอง buff เลยแบบนี้สอง buff เลย เอาเยอะเลยต้องเอาเยอะไปก่อน ต้องไม่ให้เขาเกิดนะ อืม อุ้ยบนสองตัวเลยบนสองตัวเลย บนสองตัวเลย ต้องได้ตัวหนึ่งอ่ะต้องได้สักตัว อ่าเล่น dark map แล้วไม่เห็นด้วย อ่าได้ฟิก ได้ฟิกก็งัดไปดิได้ฟิกก็อ่าสองตัวอืมสองตัวไปดีสองตัวไปดี เดินแหลกครับเดินแหลกครับเกมนี้เดินแหลกครับเดินแหลกครับรีเลยรีรีฟาร์มเลยรีฟาร์มเลยไวเลยไวเลย แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบว่าไม่ต้องพักอ่ะไม่ต้องให้เขาพักหายใจอ่ะ อุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยช่วยหน่อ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 ย ไม่ได้ด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย มั่วนะเนี่ย โอเคได้แพนด้าคุณมั่วนะ ผมขอนะ โอเค บูเลยกูเดินบูเลยเข้ากูใช่ไหม โอเคเข้ากูเอาคืนนะ ได้ล่างด้วยหืมเข้ากูเอาคืนนะ แล้วกูแล้วกูแบบเอาตัวแถมด้วยไง ไปครับลีเดินแดงนะ อุ้ยเดี๋ยวนะนะเอ้ยได้กลางนะเนี่ยไม่มีตัวมาเนี่ย มุลาดมาไปเดินแดงดีกว่าครับอย่าเสียเวลาเลย รู้สึกว่าเกมมันได้เปรียบนะเกมนี้ ลมกับเมจมันเดินกันดีอยู่ครับมันเดินว่อนเลยเดินในแมปอะเดินแบบว่อนเลย ทันนะเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย งัดสอง ได้แพนด้าแพนด้าก็ได้มูลาดรอด ไปไหนอะ ไปไหนอะอู้ไม่ได้คิว ต้องแลกด้วยชีวิตดิจะมาเอาป้อมมา เฮ้ยวันนี้วันนี้อะไรเนี่ย ไปคุณลิกเตอร์คุณลิกเตอร์เห็นไหมน่า สุดเลย อุ้ยอุ้ยโดนดูดโดนดูด นี่ไงเรานี่ไงเราไปไหนอะไปไหนอะเดินแหลกครับเกมนี้ ลิกเตอร์มันเล่นดีเนี่ยเฮ้ยว่าไม่ได้ เล่นดีจัดลิกเตอร์ มังกรต่อดีครับ เหมือนสุภาษิตที่เขาว่าเลยว่า roam ดีมีชัยไปกว่าครึ่งอ่ะมันของจริงว่ะ อยากได้ยอนว่ะ นี่ไงเราออกขาบ้านเราไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า อุ้ยลิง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 ใจเย็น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  โบเคนจะมาแล้วนี่ขนาดไม่ได้โบเคนนั้นเนี่ยยังแรงขนาดนี้เนี่ย ไม่ได้นะเมื่อกี้เล่นเกมตามมานะ มีเก็บกดอยู่นะ ต้องเอาคืนหน่อยวะ สองบัฟเลยสองบัฟเลย ไม่ต้องเอาออบเจกต์อะไม่ต้องเอา โดนมาเยอะไงเกมเมื่อกี้โดนมาเยอะหน่อยวะ ต้องเอาคืนนะ โอเคสองบัฟ คุมแหลกว่ะเกมนี้ คือลิกเตอร์เดินดีนะเดินเติมแบบเดินแหลกเลยว่ะ ต้องดาบแดงว่ะเกมนำขนาดนี้ ไม่ได้นะดาบลด damage ไม่ได้ damage ไม่ถึง ต้องแบบ ดาบแดงเลยวัด damage ไปเลย ดาร์กเกิดคุมดาร์กต่อไง แผนปอซ่า เอฟ เอส อะ เอฟ เอส เอฟ เอส ไง อีกแล้วเหรอไฟอีกแล้วเหรอไฟอีกแล้วเหรอกลางดงเลย damage ไม่พอกลางดงเลยกลางดงเลย damage ไม่พอ เดี๋ยวเนี่ยไม่ได้ ต้องหาดาบแดงก่อนใจเย็น ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเลือดน้อยเกิน เดี๋ยวโยนแล้วนะ ถ้าเกมแบบนี้แล้วอย่าผ่อนนะครับ อย่าผ่อนไม่พอต้องอย่าพลาดด้วยนะ ไม่งั้นจะเป็นเรื่องเอานะ ยื้อถึง late นี่ลำบากอยู่ครับ เพราะว่ามันเป็นยอนนะ รู้ๆกันอยู่นะยอนราชาสิบห้าทีครับ ยื้อ late มั่วซั่วนี่ไม่ได้นะยอนลูดตายหมดนะครับ แล้วเกมนี้แพนด้าเขาขึ้นเป็น เอ่อขวัญฟาร์มด้วย damage เขาไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะ เดี๋ยวเหอะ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 ขอตัวหนึ่งโอเค ขอหนึ่งได้สองว่ะขอหนึ่งได้สองนะ โอ้ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น ดูเรื่องก่อนดูเรื่องก่อนใจเย็นพี่ อุ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อืมเอาหมดนะตอนนี้เอาหมดนะเอาหมดนะ ตอนนี้ก็เอาหมดนะ boost damage อะ boost damage อะใช้ damage ให้คุ้มอะ boost damage อะ มังกรครับ ตอนนี้เห็นฟาร์มอยู่คือใจเย็นอยู่นะ ยังต้องหาแบบ damage หน่อยนะ เออตอนนี้ดับแดงเรามาแล้วเราขาดดาบ damage ไงตอนนี้ damage เราสุดแล้วนะ test ให้เดี๋ยว test ให้ดูเดี๋ยว test ให้ดูนี่ไง โอ้กูโดนแม่งกูตามลิกเตอร์ได้แหละกูโดนใบเอลิท โอ้คุณผู้ชมเลยแบบมันไม่ได้เห็น damage เลย ไม่ไหวเลย อืมอลิสนะได้นะอลิสนะ ดักเกิดคุมดักต่อนะรู้มือนะ อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรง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 ยายายาไม่ริมไม่หล่นไม่ต้องโยนครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ตายนะคือผมแค่แบบสะดุดพื้นล้มอ่ะอืม มา ฟาร์มต่อฟาร์มต่อฟาร์มยาวเลย ตอนนี้คือเหลือแค่ขึ้นบ้านเขาอย่างเดียวนะ โอเคของเราต้องการครบแล้ว เหลือแค่อย่างเดียวนะตอนนี้ damage เราเฟื่องฟูมากเลยแล้วเหลือแค่ เกาะเกิดนะอุ้ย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 ไหวปะวะอยาก test ว่ะ กูว่าไม่ใช่แล้ว เฮ้ยข้างบน อย่านะ อย่านะอย่านะลาดนะลาดนะเอาหมดนะเอาหมดนะ เอาหมดนะเอากลางด้วยนะตอนเนี้ยเอากลางด้วยนะ นี่ไงตีเข้าไปตีเข้าไปโอเค วูแพนด้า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  ไม่ได้นะจะจะว่าจะตุ๋ยเอ็นซะหน่อยไม่ได้ดิ เขารู้มือนะ dark สิบห้าจะขึ้นแล้วเหรอเฮ้ยนี่แป๊บเดียวเองนะ dark สิบห้าขึ้นเรามีเกิดนะ รู้เรื่องนะ อุ้ยลิงเหมือนเจอคดีนะ เหมือนเจอคดีนะเหมือนเจอคดีนะเหมือนเจอคดีนะ สิบห้าขึ้นแล้วมีไม่ไม่มีป่านะรู้รู้จัดนะรู้งานนะ เปิดเลยให้ไวเลยน้อง ไม่กล้ามั่วหรอก มั่วผมเสิร์ฟให้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแปลกๆแล้วว่าจะตายว่ะ แปลกๆแล้วว่ะ ดูเรื่องก่อนดูเรื่องก่อนใจเย็น น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดโอเค แล้วเหลือแค่ขึ้นบ้านเพื่อปิดเกมนะครับตอนนี้ ตอนนี้ของยอนมันเฟื่องฟูมากเลยว่ะ รู้สึกได้เลยว่า ผมอาจจะโดนชุดเดียวตายนะ อย่าพลาดดิตอนเนี้ย damage เขาก็ full damage เราก็ full อะ เราพลาดไม่ได้ นี่ไงพลาดไม่ได้ก็ตายไปตัวหนึ่งอุ๊ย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 ไม่ตายเลย อืม หงุดหงิดจัดโอ้โหแล้วไม่มีไม่มีอะไรช่วยเลยตอนเนี้ย ดีนะไม่เสียเขียวตอนออกมาด้วย นึกว่าจะตายคง damage พลาด กูสับคีเลย แต่ดูนี้ผมเล่นแล้วออกดาบคีมันไม่ค่อยคีเลย ไม่รู้เป็นไรนะ มีเปอร์เซ็นต์คีแต่ฟันไม่ค่อยคีเลย โอ้แล้วขึ้นบ้านยากด้วยครับตอนเนี้ย ต้อง ต้องทำไง นี่ไงต้องทำแบบนี้ ได้แค่นั้นว่ะ เอ้ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย มีมุมมันไม่มีมุมให้เล่นนะดิ อุ้ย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 โอ้เสียเคียวเสียเคียวเสียเคียว เคียวย้อนหยานะ เดี๋ยวบีดเลยไวเลย กลัวย้อนว่ากลัวย้อนว่าดูเลือดก่อนดูเลือดก่อน โอเคโอ้ยอาย้อนตาย รู้สึกผมเล่นยากว่ะตอนนี้ เหมือนเหมือนผมโง่เลยตอนนี้ ทำอะไรช้าจัดเลยว่ะผมเนี่ยตอนเนี้ย ดูโง่จัดเลย โอ้แพนด้า ยังไงเนี่ยเอาตายเลยเอาเอาหายเลยเอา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  ล่วงเลย คุณดูมั่วนะคุณดูมั่วนะ ไม่ใช่ทุ่งลาเวนเดอร์นะครับเนี่ยคุณมาเดินแบบเนี้ยไม่ได้นะ คือ dark ตัวที่สองจะขึ้นแล้วอ่ะคือ เรายังจบไม่ได้เลย คือต้นเกมอย่างชิวแล้วกลางเกมอ่ะแต่พอ late game คือพระเจ้ามีของไง boss map ไง ไม่ไหวดิ โอเคเรามีเคียวแล้วตอนนี้ คิดว่าจะใช้ดาบเดอะบีทนะในการตีคอง ขอบูก่อนแล้วกัน มันจะเป็นการโยนป่าวะถ้าเราเปิดเลยเนี่ย น่าจะไม่นะ พลังดาบดูดเลือดนะ โอ้โห แล้วยิงลิงไปโยนด้วยไง จะตาย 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 อย่านะเว้ย โอเค โอ้ แล้วหมด แล้ว แล้ว แล้วเกือบหมดตี้เพื่อแลกดาร์กไง โอ้โห แล้วเหลือปืนกับผมสองคน เป็นเรื่องแล้วไง เฮ้ย แต่ไม่เป็นไร เรามีเกิดแล้ว ต้องรอเพื่อนนะ เว็บเรามันก็ชนสูงครับ เขาไม่น่ากล้าออกมาเล่นมัวซั่วครับ อุ้ยอาเจอเป้าหมายนะ เจอเป้าหมายนะ สองตัว อ่ะยอนเจ็บนะ ยอนเจ็บนะ ยอนเจ็บนะ อ่ะมีมูลาด้วยนะ ดักเงานะ นี่ไงดักเงาไงตามสูตรไง ไปไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ย เว้ยเว้ยมีบอนนี่ บอนนี่ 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 เมกาได้ไปเอ้ยสองตัวเลย คอคิว คอคิวเว้ย คอคิวเว้ย นี่ไง อ่าไม่ตายด้วย ขอสักตัวได้ไหม โอ้โห จับปลาสองมือ โอ้โห จับปลาสองมือได้ตัวเดียว ไม่น่าเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยอย่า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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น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  คือจะจับปลาสองมือไง ได้ตัวเดียว ตอนนี้คือเลขสวยแล้วสิบคิวแล้ว ปิดคลิปได้แล้วตอนนี้โอ้โหยังมีดาบแดงว่ะ อายอน อายอน เอาหายเลย โอ้ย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 บ้านตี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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันทรมานเกินไปไหมเนี่ย ไม่หรอกคือผมยังไม่จบเกมเพราะว่าผมอยากมันถึงสิบคิวไง เนี่ยมันถึงสิบคิวแล้วมันจบเกมได้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมจบเกมเลย เนี่ยเห็นไหมต้องสามทางด้วยเนี่ยสตรีมเมอร์สามทางแต่ผมไม่ใช่สตรีมเมอร์อุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เอาสวนหนอสวนหนอสวนหนอ สวนหนอฮะฮะยังไงเนี่ย สองวิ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 ใจเย็นใจเย็นดูเรื่องก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น คือเลขมันสวยแล้วไงนี่ไงเลขมันสวยแล้วเลขมันสวยแล้ว เว้ย ว่าจะสับตอนที่มันไอ้นี่ เนี่ยคือเลขมันไม่สวยมันจบเกมไม่ได้ไงเห็นไหม ผมไม่คลิปเอ็นบ้านเพราะว่า เลขมันไม่สวยเออเลขมันสวยแล้วผมจบเกมได้ นี่ไงเป็นไง จีเนียสไปล่ะ จีเนียสไปล่ะ ดูเลยเนี่ย อืม ดาวกู เขียนทุเรศจัดดาวผม มาดู damage เลยในเกมนี้ บอกเลยว่า trade damage ยับเกมเนี้ย ดูชมเลยชมเลยเดี๋ยวชมเลยเกมเนี้ย damage ไม่ต่ำกว่าสองสามล้าน นี่ไงสามสิบสองเปอร์เซ็นต์